โอเคทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่กับผม BEER นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ไอ ดี แฟนนะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ ไอ ดี ผมนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ไอ ดี ผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเข้ารหัส ไอ ดี แฟนผมนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปเล่น ไอ ดี แฟนผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เข้า ไอ ดี แฟนผมเลยนะครับ เอานะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ ไอ ดี แฟนผมแล้วนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูครับ นี่ครับ นี่อยู่ ไอ ดี แฟนผมของแท้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะให้ดูครับ นี่ครับ รหัสแฟนผมนะครับ ทุกคน ผมจะมาเล่นให้นางนะครับ ตอนนี้นางอยู่ที่สี่ดาวนะครับ สี่สี่อยู่ที่ Gold Master นะครับผม Grandmaster นะครับ ผมจะขึ้น rank แดงนะครับ ทุกคน ผมจะมาเล่นซีซีให้นางนะครับ อยู่ดูนางมีชุดเท่าไหร่นะโอ้นางชุดน้อยกว่าผมอีกอะพอดีแฟนผมก็ไม่ค่อยได้เติมนะครับ พอดีแบบ ผมก็ต้องเติมให้นะครับ พอดีเป็นคนรักแฟนอะเออ รู้จักปะคนรักแฟนนะครับ
We all deserve the truth.
พอดีแฟนผมสวยเกินนะครับ ผมแฟนความสวยของนางนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับผมไป
I'm a racer, yeah.